สวัสดีครับ คลิปนี้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่อเนกประสงค์มารีวิวชมนะครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ สอง เอ แล้วก็ สาม เอ เท่านั้นนะครับ สอง รุ่นนะ จะเป็นอัตโนมัตินะครับ รองรับแบตเตอรี่ทั้งนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ แล้วก็รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ขนาดก็ตามนี้ XTAR L4 Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะ สามารถที่จะล้างแบตเตอรี่ได้ด้วย ซ่อมแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ใช้แบต หนึ่งจุดสอง โวลต์ก่อนหน้านี้ก็สามารถเอาเครื่องนี้มา refresh ได้มาซ่อมได้ สามารถรองรับแบตเตอรี่ได้หลายยี่ห้อนะ เขาสามารถทำงานได้อัตโนมัตินะครับ เอา หนึ่งจุดสอง โวลต์ใส่ก็ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ใส่ก็ได้ตามนี้นะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือสามารถที่จะพกพาง่ายขนาดเล็กนะครับ Full Charge แบบไม่ร้อนเขาออกแบบมาให้ ประเมินความร้อนด้วย แล้วก็พยายามที่จะรักษาระดับความร้อนไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ Smart Battery Recognition ก็คือเขาจะตรวจสอบแบตเตอรี่เองว่าเป็นแบตเตอรี่ชุดไหน ไม่ต้องกังวลว่าจะใส่แบตผิดครับ แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ ก็ใส่ได้ สอง เอ ก็ใส่ได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์หรือ หนึ่งจุดห้า โวลต์เขา detect เองนะครับ ใส่ไปเลย เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ที่บ้านที่มีเด็กนะครับ แล้วก็บ้านที่มีคนแก่ เอาใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะสลับนะครับ สลับด้านไม่เป็นไร เขา detect เอง หรือสลับชนิดไม่เป็นไร เขาก็ชาร์จเหมือนเดิมนะครับ เป็นรุ่น แอล โฟร์ Pro นะ ก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น แอล โฟร์ ธรรมดานะครับ สำหรับรุ่น Pro ก็จะมีฟังก์ชันเด่นๆ เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถที่จะล้างแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ เหมือน Discharge ได้ ชาร์จได้ Refresh ได้ เขาจะมีโหมดมาเพิ่มนะครับ จุดเด่นๆของเขาคือตามนี้รองรับแบตเตอรี่หลายชนิด มี Refresh เพื่อที่จะให้คืนความสามารถในการเก็บประจุมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Full Charge Lower Heat ก็คือความร้อนต่ำนะครับ เขาก็จะประเมินความร้อนที่จะอัดประจุเขาจะ detect เอง แล้วก็อัดประจุเข้าไปตามความสามารถของแบตเตอรี่ ไม่ได้อัดแรงเกินไปจนร้อน นะครับ สามารถที่จะประเมินแบตเตอรี่ได้เอง ตรวจสอบแบตเตอรี่เองนะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็มีฟังก์ชันในการ low voltage recovery นะครับ แบตเตอรี่ที่เสื่อมนะ เขาก็จะประจุความดันต่ำนะครับ low volt เพื่อที่จะคืนความสามารถของแบตเตอรี่ได้ มีฟังก์ชันในการชาร์จ สาม step นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ stop หยุดชาร์จ กรณีที่ชาร์จเต็ม นะครับ แล้วก็มีการ protect หลายชั้นตามที่เขาออกแบบมานะครับ ตัวนี้รองรับแบตเตอรี่ได้ สอง ชนิดก็คือลิเธียมไอออนขนาด สาม เอ และ สอง เอ หรือแบตเตอรี่รุ่นเก่าที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ทั้ง สาม เอ และ สอง เอ ใส่ปนกันเข้าไปได้เลยครับ ไม่เป็นไร เขาแยกช่องกัน แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้อย่างถูกต้องนะครับ ฟังก์ชันหลักๆของเขาก็มีเท่านี้ ต่างจากเดิมนิดหน่อย ตัวเดิมผมก็มองว่าดีอยู่แล้วนะ ตัวใหม่เทพขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pro ผมใช้ตัวนี้อยู่ผมรู้สึกชอบมาก ผมก็จับใส่เข้าไปเลยครับ ปนกันไม่เป็นไรเขา detect เองนะครับ ตัวนี้มีไฟ เป็นฟังก์ชันที่น่าใช้มากๆ น่าพกพาตัวเดียวจบเลยนะครับ XTAR L4 มาดูทางขวาตัวใหม่ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น XTAR L4 Pro ตัว Pro คล้ายกันกับตัวเดิมเป๊ะเลย แต่ว่าจอจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ เป็นจอที่มีรูปสวยขึ้น ด้านหลังก็ L โฟร์ Pro นะครับ สามารถเช็คสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันหลักๆของเขาก็ตามนี้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ไม่เป็นไร สเปคก็ตามที่เขียนไว้ในคู่มือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกัน มาดูคู่มือนิดนึง ตามนี้นะ เขาจะเป็นคู่มือหลายภาษานะครับ ตามนี้ มาดูภาษาอังกฤษนะ ผมอ่านเรียบร้อยแล้ว จะเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นไดอะแกรมสำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี ของเขาก็จะมีแยกเป็นแบตเตอรี่แต่ละก้อนเลยนะ มีปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกดเปลี่ยนโหมด ตัวนี้แบตเตอรี่สล็อตใส่ได้ สอง ชนิด มีโหมดอยู่ สาม โหมดนะครับ โหมด Discharge โหมด Charge แล้วก็โหมด Refresh นะครับ ลักษณะการสังเกตก็จะมีแถบบาร์ สี่ ช่อง แล้วก็การแจ้งเตือน Error เหมือนใส่แบตกลับขั้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสถานะเสร็จ done นะครับ แล้วก็มีชนิดแบตเตอรี่ สอง ชนิดก็คือ Nickel Metal Hydride แล้วก็ลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ สเปคก็ตามนี้ ส่วนฟังก์ชันของเขาเขาก็อธิบายว่าถ้าเป็นโหมด Discharge ก็คือการเหมือนใช้แบตเตอรี่จนหมดแล้วชาร์จใหม่จนเต็ม refresh หนึ่งรอบ ถ้าเกิดเป็นโหมด refresh ก็คืออาจจะทำงานไปเรื่อยๆ จนเขารู้สึกว่าเหมาะสมนะครับ Discharge ชาร์จ Discharge สลับกันไปวนสูงสุด สี่ รอบนะครับ เหมือนกับทำให้แบตรู้สึกว่าเก็บประจุได้มากขึ้นนะครับ หลักๆที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ มาทดสอบกันผมก็จะทดสอบตัว L โฟร์ Pro ให้ชมนะครับ ผมจะใช้หัวชาร์จมือถือนะ ซึ่งเขามีสายไฟมาให้ด้วยแต่ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายที่เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ ตามนี้ หนึ่ง เมตร เหมือนกับสายชาร์จมือถือเลย ผมก็จะเอาสายชาร์จมือถือเนี่ยมาเสียบเข้าไปเลยครับ ตัวนี้เป็นชาร์จเร็วอยู่แล้วนะ จ่ายได้เยอะนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ของผม พอเสียบไฟเขาก็จะขึ้นมาเป็นจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ default อยู่ที่ลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์ เดี๋ยวเขาจะ detect เองทีหลังนะครับ สถานะเป็นชาร์จ ตัวนี้มีฟิล์มมาให้ด้วย ผมสามารถกดค้างเพื่อเปลี่ยนโหมดได้นะ เป็น Discharge กดอีกทีกดค้างนะครับ เป็น Refresh กดอีกทีกลับมาที่ชาร์จนะครับ ซี เอช จี ก็คือชาร์จ ในการใช้งานก็ง่ายมากๆ ผมก็จะเอาแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์ คุณจะใส่ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสอง ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเขาจะ detect เองนะครับ ยอมรับเลยว่าตัวนี้อเนกประสงค์มากๆ ใช้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวใส่แบตผิดชนิดนะครับ ใส่ลงไปเถอะ พอเริ่มชาร์จก็จะมีไฟติด ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ XTAR นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ลิเธียมไอออน สังเกตดูเขาก็จะ detect เป็นลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้ว การชาร์จ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนโหมดตอนนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น discharge เขาก็จะคายประจุนะ เนี่ยคายประจุออกหมดเลยนะครับ ปกติลิเธียมไอออนเขาก็ไม่ได้นำคายประจุหรอกครับ เขาไม่ค่อยเสื่อมไม่ค่อยเสียเหมือนนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เขาจะเขียนวงเล็บไว้ในคู่มือนะ ว่ากรณีที่คายประจุหรือ refresh เนี่ย โหมดพวกนี้ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโหมด refresh นะครับเขาก็นิยมใช้กับนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะเริ่มเก่าแล้วมันจะเริ่มเก็บประจุได้น้อย เขาก็จะมีโหมด refresh ผมก็เอาตัวเนี้ย หนึ่งจุดสอง โวลต์นะนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาใส่เข้าไปนะครับ ใส่จากทางซ้ายนะ เขาก็จะ detect แป๊บหนึ่งปล่อยให้เขา detect ก่อนนะครับ ผมลองทดสอบตอนนี้ชาร์จกับแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับเขาก็จะขึ้นเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ตัวนี้ กระพริบ กำลังชาร์จ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซ่อมคุณก็กดค้างที่โหมด เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปเป็น discharge ให้หนึ่งรอบก็ได้ หรือจะเป็น refresh ก็ได้นะครับ กรณีที่คุณเลือกเป็นโหมด refresh เนี่ย คุณก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเถอะ อาจจะหลายรอบหน่อย ก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยครับ เขาก็จะชาร์จจนเต็ม แล้วก็ discharge จนหมด ชาร์จจนเต็ม วนไป สามถึงสี่ รอบนะครับ เขาบอกว่าสูงสุด สี่ รอบนะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะคืนส่วนของการเก็บประจุให้เก็บได้เยอะขึ้น อันนี้คือหลักการของเขานะครับ หลักการคร่าวๆก็มีเท่านี้ ถ้าเกิดใครต้องการที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่รู้สึกว่าใช้งานได้ดี ผมยืนยันได้เลยนะ ใช้งานง่ายมาก ราคาไม่แพงด้วย ก็เป็น XTAR L โฟร์ ธรรมดาก็ได้ หรือ XTAR L โฟร์ Pro ก็ได้ XTAR L สี่ นะครับ หรือ L สี่ Pro ก็ดีทั้งคู่ แต่ L สี่ Pro นี่ก็จะดีมากขึ้น คุณสามารถที่จะให้เขาซ่อมแบตให้ได้ด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่ออกแบบมาได้ดี ยี่ห้อนี้ถือว่าเครื่องชาร์จเยี่ยมมากครับ ไม่ต้องกลัวใส่แบตผิดชนิดนะ เขาใส่ได้เฉพาะ สอง ขนาดเท่านั้น แล้วก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปเถอะ สามารถใช้งานได้นิ่งๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดี คุณสามารถที่จะกดพอมัน dimming ลงประหยัดไฟเนี่ย คุณก็กดดูได้นะครับ เขาก็จะไม่ออกจากโหมดนะ ตอนนี้เป็น refresh อยู่ ผมก็จะทิ้งไว้ทั้งคืน เพื่อที่จะให้เขาคืนประจุกลับมานะครับ ตัวนี้ไม่สามารถวัดได้นะ จะเป็นแค่โหมดทำงานอย่างเดียว จะไม่มีโหมดวัดประจุนะครับ ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไม่ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ยืนยันอีกทีนึงว่าดีมาก ท่านใดต้องการก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้คุ้มสุดๆแล้วในเวลานี้นะครับ